สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ ROV ที่น่าสนใจมาให้ดูกันอีกแล้วนะฮะก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับและคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ Q&A ROV part ที่ 34 กลับมาอีกครั้งนะกับ Q&A นะครับถ้าหากน้องๆยังมีคำถามอยู่คลิกลิงก์ด้านล่างแล้วถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะไปไม่ต้องรอช้าเราไปเริ่มที่คำถามแรกในวันนี้เลยนะฮะระหว่างเตียวเซียนกับวีราใครฉลาดกว่ากันคะหากสู้กันเตียวเซียนจะสู้ได้ไหมคะโอ้โหระหว่างเตียวเซียนกับวีราเนี่ยพี่ว่าเตียวเซียนสู้ค่อนข้างยากเนาะเพราะจากข้อมูลเนี่ยวีราคืออดีตมนุษย์กึ่งเทพแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเธอเป็นแบบตำแหน่งบนๆของล็อกไฮม์ในขณะที่เตียวเซียนเนี่ยเป็นนักเวท human ที่อยู่ที่อาณาจักรมังกรเท่านั้นเองถ้าหากต่อสู้จริงๆเตียวเซียนสู้วีราไม่ได้นะฮะคำถามข้อต่อไปทำไมการแต่งตัวของเตียวเซียนถึงเป็นที่น่าสนใจของเมืองนอร์แมนทั้งที่เตียวเซียนไม่ได้อยู่ที่เมืองนอร์แมนด้วยซ้ำจากข้อมูลเนาะเตียวเซียนเนี่ยอยู่ที่อาณาจักรมังกรซึ่ง costume ของเตียวเซียนเนี่ยจะเป็นอารมณ์เหมือนคนจีนอารมณ์เหมือนเอเชียตะวันออกซึ่งตัดไปที่นอร์แมนลักษณะของอาณาจักรนอร์แมนเนี่ยมันเหมือนยุโรปยุคกลางซึ่งการแต่งตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วดังนั้นถ้าหากเตียวเซียนเนี่ยมาที่นอร์แมนผู้คนก็คงต้องสนใจแหละเพราะว่าแบบสวยงามแล้วก็แปลกใหม่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะฮะคำถามข้อต่อไปขอถามอีกรอบนะคะที่ประวัติของทอนบอกประมาณว่าได้ปืนปีศาจมาจากห้องทดลองอบิสคือทอนไปเอามันมาได้ยังไงหรอคะหรือมีคนไปเอามาให้เพราะห้องทดลองคงไม่มาอยู่ข้างบนดินแน่ๆอันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีข้อมูลบอกชัดเจนนะว่าทอนเนี่ยไปได้ปืนที่มีชิ้นส่วนของปีศาจอบิสมายังไงนะครับแต่ว่าพี่เนี่ยคิดว่าด้วยความที่องค์กร Shadow Hand เนี่ยเขาต้องการพัฒนามนุษย์ให้เก่งกว่ามนุษย์ปกติใช่ไหมเพื่อแบบไปทัดเทียมชนเผ่าอื่นและเขาเนี่ยจะมีความไปเกี่ยวเนื่องกับพ่อมดมนต์ดำด้วยดังนั้นไม่แปลกนะที่องค์กร Shadow Hand เนี่ยจะมีอาวุธที่เกี่ยวข้องกับอบิสเพราะว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกับมนต์ดำนะฮะพี่คิดว่า Shadow Hand เนี่ยเขาคงรู้แหละว่าถ้าเขาไม่ข้ามขีดจำกัดความเป็นมนุษย์เนี่ยเขาจะไม่สามารถขึ้นไปเหนือเผ่าพันธุ์อื่นได้นะฮะพี่กลัวพาออกทะเลเหมือนกันนะสรุปให้อีกทีก็คือน่าจะเป็น connection ของ Shadow Hand แหละที่สามารถไปเอาชิ้นส่วนของปีศาจอบิสแล้วเอามาเป็นปืนนะคำถามข้อต่อไปพี่ครับในเนื้อเรื่อง ROV ใครมีสิทธิ์เป็นพระเอกครับแต่ผมเดาว่าตอนนี้น่าจะมีแค่2ตัวละครที่มีสิทธิ์ก็คือมูราดกับไบรท์พี่คิดว่าจะมีคนอื่นอีกไหมพี่คิดเหมือนน้องเลยครับเพราะดูจากไทม์ไลน์เนื้อเรื่องตอนนี้แล้วก็ ROV Comic เนี่ยคือชัดมากพระเอกในยุค 2022 เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นไบรท์นะครับเพราะว่าเป็นตัวหลักแล้วก็นิสัยเนี่ยโคตรพระเอกคือเสียสละสุดๆความคิดหล่อสุดหน้าหล่อสุดเนี่ยฮะในปีก่อนการคืนชีพเนี่ยมูราดเหมือนจะแบบเป็นพระเอกใช่ไหมแต่ว่าพอในปัจจุบันเนี่ยเนื้อเรื่องมันโฟกัสที่ไบรท์พี่ก็คิดว่าไบรท์เหมือนกันเนี่ยฮะซึ่งตอนนี้ choice อื่นไม่มีเลยนะขอเป็นไบรท์แล้วกันคำถามข้อต่อไปนะมูราดซ่อมดาบเสร็จแล้วสามารถ1-1กับราชาปีศาจได้ไหม ไม่เอาชนะแต่เป็นการยื้อเวลาหรือสู้นานๆพอจะได้ไหมครับคือถ้าเทียบตรงๆเนี่ย skill ของวอลคาร์ดกับมูราดยังสู้ไม่ได้นะแต่ว่าจากในเรื่องการคืนชีพอ่ะมันมีอยู่ตอนที่บอกว่ามูราดเนี่ยสามารถฟันวอลคาร์ดได้ขนาดแบบอาวุธเขายังไม่เก่งอ่ะดังนั้นพี่คิดว่าถ้าหากมูราดเนี่ยซ่อมอาวุธเสร็จแล้วมูราดสามารถ tricky หรือว่ายื้อได้บ้างนิดหน่อยนะถ้าสู้ตรงๆใครก็รู้ใช่ไหมว่าสู้ไม่ได้แต่ว่าถ้าแบบมีเรื่องการเวลามีการ tricky เนี่ยอาจจะยื้อหรือว่าเบนความสนใจของวอลคาร์ดได้บ้างเนี่ยแต่จุดจบยังไงพี่คิดว่ามูราดก็น่าจะยังแพ้วอลคาร์ดอยู่นะคำถามข้อต่อไปพี่อยากให้ ROV ทำหนังซีรีส์ยาวไหมครับผมว่าต้องสนุกแน่ๆขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับรักช่องนี้มากติดตามไปเรื่อยๆเพราะเสียงคนพากย์รอ <laughs> ขอบคุณนะครับเอาในตอบคำถามก่อนนะพี่ก็อยากให้มีนะซีรีส์ยาวๆเพราะพี่เนี่ยเป็นช่องที่ทำเนื้อเรื่อง ROV ไงถ้าหากมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนี่ยพี่ชอบหมดนะคือในปีก่อนๆเนี่ยพี่ก็คิดว่ามันจะเป็นซีรีส์ต่อเหมือนการคืนชีพที่แบบมีเป็นตัวอักษรแต่เขาก็ได้พัฒนามาเป็นแบบ ROV Comic มันก็ดีนะเป็นการนำเสนอที่ดีแล้วถ้าหากในอนาคตมัน advance ขึ้นมันมีซีรีส์ยาวมันมีความแบบจริงจังมากกว่านี้พี่คงชอบมากก็ฟินมากจริงๆนะแอนิเมชันสักเรื่องก็ยังดีนะฮะคำถามข้อต่อไปคนที่ฆ่าครอบครัวซินเนสเทรียมีโอกาสที่เป็นคนจากฝั่งเวด้าไหมครับอันนี้เนี่ยจากข้อมูลเนี่ยที่พี่เดาเนาะพี่คิดว่าคนที่ฆ่าครอบครัวของซินเนสเทรียเนี่ยน่าจะเป็นคนของ Shadow Hand แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ได้มีข้อมูล confirm อะว่าเป็นคนของ Shadow Hand ดังนั้นที่น้องถามว่ามีโอกาสไหมว่าเป็นคนของฝั่งเวด้าใช่ไหมก็ตอบว่ามีนะครับคำถามข้อต่อไปถ้าคนที่ฆ่าครอบครัวซินเนสเทรียเป็นคนฝั่งวิหารมีโอกาสที่ซินเนสเทรียจะไปเข้าร่วมกับฝั่งล็อกไฮไหมครับมีนะเพราะซินเนสเทรียที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยเธอต้องการสืบหาต้นตอของคนที่เคยแบบฆ่าล้างตระกูลตัวเองไงถ้าต้นตอนั้นคือคนของวิหารแห่งแสงเนี่ยพี่ว่าซินเนสเทรียก็พร้อมที่จะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างล็อกไฮเนี่ยเพราะว่าจะไปถล่มมันให้ราบเธอนิ่งๆแต่ก็แค้นฝังหุ่นอยู่เด้อคำถามข้อต่อไปถ้าเด็กสตาร์กับซินเนสเทรียต้องสู้กันพี่คิดว่าจะเป็นยังไงครับคำถามนี้เนี่ยมีคนเคยถามไปแล้วนะว่าแบบเปรียบเทียบความเก่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ก็จะตอบเหมือนเดิมก็คือถ้าสู้กันจริงๆพี่ว่าซินเนสเทรียน่าจะชนะนะเพราะว่าเด็กสตาร์เนี่ยจะเน้นแบบเป็นแท้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ซินเนสเทรียเนี่ยดูมีพลังเวทดูแบบมีพลังที่สูงกว่าเด็กสตาร์นะคำถามข้อต่อไปฝั่งป่ารู้จักชักหน้าไหมครับเพราะใน map ขึ้นภาพว่าช้างเป็นนักบวชในป่าแต่ไม่มีใครพูดถึงอันนี้เนี่ยพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะชักหน้าเนี่ยเป็นตัวละครที่เนื้อเรื่องใหม่เนี่ยยังไม่อัปเดตเอาเป็นว่าถ้าหากมีเนื้อเรื่องใหม่ของชักหน้าอัปเดตเนี่ยพี่มาตอบให้อีกทีนึงนะครับคำถามข้อต่อไปมีใครพอที่จะสามารถจับเฟนิกได้บ้างครับโอ้โหจากประวัติของเฟนิกเนี่ยเขาเป็นจอมโจรผู้น่ารักที่แม้แต่คุณพ่อรู้ก็ปวดหัวเพราะจับไม่ได้นะฮะแล้วน้องถามว่าใครจับได้บ้างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใครจะจับเขาได้บ้างนะเอาเป็นว่าต้องรอข้อมูลในอนาคตนะเผื่อมันจะมีอัปเดตเรื่องนี้นะครับคำถามข้อต่อไปถ้าเกาะแห่งสายหมอกไม่ได้ทำพันธสัญญากับเวด้าตั้งแต่แรกพี่คิดว่าเกาะแห่งสายหมอกจะเป็นยังไงบ้างครับจากข้อมูล Q&A ของผู้พัฒนาคลิปก่อนๆที่พี่เคยทำเนี่ยพันธสัญญาระหว่างเกาะแห่งสายหมอกไท่กูหลงแล้วก็เวด้าเนี่ยมันมีอารมณ์แบบเวด้าเนี่ยช่วย2ฝ่ายนี้อยู่นะครับดังนั้นถ้าหากไม่มีพันธสัญญานี้ตั้งแต่แรกอ่ะพี่คิดว่าเกาะแห่งสายหมอกก็คงแบบพังแตกสลายไปด้วยอาจจะไม่มีอยู่ในแผนที่ในปัจจุบันนะครับคำถามข้อต่อไปมังกรขาวสามารถดูดซับพลังแห่งความมืดได้ใช่ไหมครับถ้าสมมติบินไปที่ล็อกไฮจะเกิดอะไรขึ้นมังกรขาวที่น้องบอกน่าจะเป็นเจ้าขาวเนาะเป็นสัตว์เลี้ยงของอาญาก็คือ Abyssal Dragon ตัวใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งพี่ไม่แน่ใจนะว่ามันมี ability ในการดูดซับพลังความมืดหรือเปล่าเพราะว่าจาก ROV Comic ซีซั่นที่2ตอนที่0เนี่ยอารมณ์แบบมันมาปัดเป่าพลังความมืดจากไวโอออกไปแต่มันไม่ได้บอก detail ชัดว่ามันเนี่ยดูดกลืนพลังความมืดดังนั้นพี่คิดว่าเขาน่าจะแค่ปัดเป่ามากกว่านะฮะและน้องถามว่าถ้าบินไปล็อกไฮจะเป็นยังไงมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะว่าล็อกไฮเนี่ยจะรับมือกับมังกรแห่งแสงตัวนี้ยังไงนะฮะคำถามข้อต่อไปวอลคาร์มีโอกาสรักษาคำพูดที่เคยบอกกับไฮยาเตะไหมครับที่ไฮยาเตะขอให้หลุดพ้นจากสงครามในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาอันนี้พี่ขอเล่าสั้นๆก็คือตอนที่ไฮยาเตะเนี่ยไปเจอกับร่างเงาของวอลคาร์ที่ล็อกไฮเนี่ยไฮยาเตะเนี่ยเคยขอข้อนึงขอให้แบบสงครามเนี่ยหมดไปเหมือนที่น้องบอกใช่ไหมแล้ววอลคาร์เนี่ยรับปากซึ่งพี่ว่าคนอย่างวอลคาร์เนี่ยเขามีสัจจะนะแต่เขาจะตีความยังไงเนี่ยพี่ก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวอลคาร์เนี่ยจริงใจกับไฮยาเตะขนาดไหนการที่ให้ไฮยาเตะหลุดพ้นสงครามเนี่ยมันมีหลาย scenario ที่จะทำได้มากเลยอาจจะแบบทำลายฝ่ายศัตรูให้หมดเท่านี้ก็ไม่มีสงครามแล้วหรือว่าให้ไฮยาเตะเนี่ยเปลี่ยนความคิดเป็นแบบไม่ต้องแคร์ก่อนสายหมอกแล้วทีนี้แคร์ตัวเองพอเขาแคร์ตัวเองมากขึ้นเขาอาจจะเปลี่ยนปณิธานก็ได้นะครับอันนี้ต้องรอข้อมูลในอนาคตนะฮะซึ่งตอนนี้เนื้อเรื่องเนี่ยมันเดินมาไกลมากกว่าการคืนชีพเยอะมากแล้วแล้วดูแบบเขาไม่ค่อยโฟกัสเรื่องเนื้อเรื่องการคืนชีพเท่าไหร่แล้วนะคำถามข้อต่อไปทำไมซาต้าถึงกางปีกได้ใน ROV Comic 005 อันนี้จากข้อมูลของซาต้านะจะทำให้เรารู้ว่าเผ่าของซาต้าเนี่ยมีพลังความมืดอยู่ในตัวการที่เขามาอยู่ที่เวด้าได้เนี่ยเวด้าขอข้อเดียวก็คือจะต้องใช้กำไลบล็อกพลังเพราะเวด้าคงจะกลัวพลังความมืดเหมือนกันนะครับซึ่งเรื่องนี้ทำให้ชนเผ่าของซาต้าเนี่ยไม่สามารถบินได้อย่างอิสระแต่ถ้าใครไปดูวิดีโอ cinematic ของซาต้าเนี่ยจะเห็นเขาบินแล้วก็ในรูปวอลเปเปอร์ต่างๆจะเห็นซาต้ากางปีกใช่ไหมซึ่งพี่คิดว่าซาต้าเนี่ยเป็นข้อยกเว้นเพราะเขาเนี่ยเป็นวิสุทธิชนเป็น light follower ที่รับออเดอร์จากเวด้าให้ไปปฏิบัติภารกิจทำให้พี่คิดว่าซาต้าเนี่ยอาจจะสามารถปลดกำไลนี้ได้เพื่อทำการบินแต่กับคนอื่นในเผ่าไม่ได้นะเพราะคนอื่นในเผ่าเนี่ยไม่ได้มารับใช้เวด้าแบบนี้นะฮะกล่าวสรุปก็คือเหมือนซาต้าเนี่ยมีข้ออนุญาตพิเศษที่สามารถแบบปลดผนึกกำไลนั้นได้บ้างเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะไม่งั้นเนี่ยซาต้าคงบินไม่ได้นะคำถามข้อต่อไปอิกกี้มีโอกาสหักหลังโลริออนไหมครับเพราะอิกกี้ดูเป็นคนที่ไม่น่าจะซื่อสัตย์กับใครคำถามนี้นะถ้าหากพี่ตอบตั้งแต่แรกๆตอนที่อิกกี้เพิ่งออกมาโดยที่ไม่รู้ชีวประวัติไม่รู้เนื้อเสริมเนี่ยพี่จะตอบว่าเขามีโอกาสหักหลังโลริออนแล้วเหมือนจะทำแล้วด้วยในการเทคโอเวอร์ไนเนสแต่หลังจากที่พี่เนี่ยไปอ่านชีวประวัติอะไรแบบมากขึ้นในปัจจุบันเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าอิกกี้เนี่ยค่อนข้าง loyalty ต่อโลริออนมากและทุกวันนี้ที่เขาเนี่ยเทคโอเวอร์ไนเนสเนี่ยเขารอให้โลริออนเนี่ยกลับมา ดังนั้นนะจากข้อมูลใหม่ที่พี่ได้มาพี่คิดว่าอิกกี้เนี่ยไม่หักหลังโลริออนนะคำถามข้อต่อไปอิกกี้พูดถึงใครใน cinematic มีโอกาสที่จะเป็นดาซี่ไหมครับคำพูดที่อิกกี้พูดถึงชายคนหนึ่งใน cinematic อ่ะพี่คิดว่าน่าจะเป็นโลริออนอาจารย์ของเขานั่นแหละไม่น่าจะใช่ดาซี่นะฮะคำถามข้อต่อไปเวเรสเป็นน้องสาวของเอมิลี่แล้วคิวเลนรู้เรื่องนี้อยู่แล้วไหมครับอันนี้เนี่ยเป็นข้อสันนิษฐานที่พี่เนี่ยเคยพูดมานานแล้วนะเพราะถ้าเรากลับไปดูเนื้อเรื่องของเวเรสเอมิลี่แล้วก็คิวเลนเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าคิวเลนเนี่ยมีสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเลี้ยงเวเรสมาตั้งแต่เด็กเพื่อจะคัดเด็กเก่งๆเข้าชาโดว์แฮนด์แล้วเอมิลี่เนี่ยก็เข้ามาที่ชาโดว์แฮนด์เพื่อตามหาน้องสาวซึ่งช่วงเวลาในวัยเด็กของ2คนนี้เนี่ยคิวเลนเห็นอยู่ตลอดอันนี้พี่คิดเองนะว่าคิวเลนเนี่ยรู้ว่า2คนนี้เป็นพี่น้องกันโคตรน่ากลัวนะคำถามข้อต่อไปเครสสูง200กว่าๆเป็นร่างเล็กหรือร่าง ulti อันนี้ตอบยากเหมือนกันนะถ้าเราเอาในเกมมาตัดสินเนี่ยพี่จะตอบว่าเป็นร่าง ulti เพราะสูงใหญ่กว่าฮีโร่ทั่วไปแต่ถ้าเราไปดูในวอลเปเปอร์เนี่ยไอ้ร่างสูงใหญ่นั้นนะคือแบบใหญ่เวอร์ดังนั้นพี่ขอตอบอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าหากวัดจากในตัวเกมที่เราเล่นกันอ่ะ200กว่านี่คือร่าง ulti แต่ถ้าวัดจากเนื้อเรื่องวัดจากวอลเปเปอร์เนี่ยไอ้200กว่านั้นอาจจะเป็นร่างปกติแล้วก็ร่างยักษ์เนี่ยคือแบบใหญ่เบ้อเร่อไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับคำถามข้อต่อไปถ้าพี่เข้าไปในอาร์นอพี่จะทำอะไรครับ <laughs> พี่ก็จะไปหาแฟนสิรออะไรคิดถึงมาตั้งนานแล้วก็ไปหาแฟนสิจะไปกินขนมที่แฟนทำให้กินจะไปเรียนเวทมนต์อะไรแบบนี้ไง <laughs> คำถามข้อต่อไปพี่ชื่ออะไรล่ะครับสงสัยมานานแล้วพี่ชื่อข้อศอกนะครับคำถามข้อต่อไปถ้าอยากเป็นสมาชิกในองค์กร Shadow Hand จะต้องทำยังไงการที่จะเข้ามาในองค์กร Shadow Hand เนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับซึ่งวิธีแรกเหมือนที่คิวเลนเข้าไปเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องแสดงปณิธานที่แรงกล้าว่าแบบเราเนี่ยไม่เอาเผ่าอื่นต้องการให้มนุษย์เนี่ยแข็งแกร่งที่สุดยืนไปสู้กับเผ่าอื่นๆได้แล้วก็แบบต้องมีความโหดความรุนแรงนิดนึงนะแล้วถ้าเราทำอย่างนี้ให้คนในองค์กรเห็นเนี่ยก็เหมือนคิวเลนเลยก็คือเขาจะมาชวนเองแต่อันเนี้ยพี่คิดว่าเราจะต้องเก่งระดับหนึ่งนะถึงเขาจะมาชวนแบบนี้แล้วก็วิธีที่2นะก็เหมือนที่เอมิลี่เข้ามาคือต้องเก่งระดับหนึ่งแล้วก็ผ่าน qualify เข้ามานะฮะต้องเก่งมากๆฆ่าเด็กคนอื่นให้หมดจนคิวเลนเนี่ยเห็นว่าเอามาปั้นได้ก็ขึ้นมานะครับแล้ววิธีที่3ก็คือพ่อแม่เนี่ยอยู่ในองค์กรเหมือนทอนอย่างเงี้ยก็ลูกเนี่ยก็เข้ามามันเข้ามาได้หลายวิธีอยู่นะแต่หลักๆเลยก็คือต้องเก่งแล้วก็ต้องมีปณิธานมีความเชื่อเช่นเดียวกับองค์กรนะเพราะองค์กรนี้เนี่ยหัวรุนแรงมากถ้าใครแบบจิตอ่อนหัวอ่อนเนี่ยพี่ว่าอยู่ยากมากๆนะองค์กรสำคัญกว่าชีวิตของตัวเองเหมือนพ่อแม่ของคาเฟนี่ที่ยอมทรยศลูกตัวเองเพื่อ loyalty ต่อองค์กรคิดดูน่ากลัวมากๆนะคำถามข้อต่อไปนะพี่ว่าถ้าตอนนี้อิลูเมียไม่ได้เป็นเทพีแห่งแสงแต่ลอเรียลเป็นแทนจะเกิดสงครามเทพและปีศาจไหมครับและสภาพบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรถ้าเปลี่ยนผู้นำเวด้าจากอิลูเมียเป็นลอเรียลใช่ไหมพี่ว่าสงครามนี้ก็เกิดอยู่ดีเพราะสงครามนี้เนี่ยมันเกิดมาจากฝั่งความมืดที่เป็นตัวจุดชนวนขึ้นมาซึ่งนโยบายแห่งแสง main ของแสงอาจารย์เบรนเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะดังนั้นพี่คิดว่าถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนตัวผู้นำเนี่ยก็ยังเกิดแล้วสภาพบ้านเมืองเหรอถ้าลอเรียลอยู่ก็อาจจะแบบมีความรัดกุมน้อยกว่านี้แล้วก็พันธมิตรอาจจะไม่เยอะเท่านี้เพราะอิลูเมียเนี่ยเป็นคนที่แบบหาพันธมิตรเก่งมากไงคำถามข้อต่อไปพี่ว่าคนนับถือใครมากกว่ากันระหว่างลอเรียลกับอิลูเมียโอ้อันนี้ตอบยากเหมือนกันนะเพราะ2คนนี้เป็น1ใน3จอมเทพแห่งเวด้า พี่ว่าคนนับถือทั้งสองคนแหละแต่ว่ามันแบ่งเลเวลกันชัดเจนลอเรียลเนี่ยเป็นเทพผู้ช่วยเหลือตอบรับแบบคำร้องขอของผู้ศรัทธาทุกคนดูเข้าถึงได้ง่ายกว่าแล้วก็เป็นเหมือนกระบอกเสียงของเทพใช่ไหมแต่อิลูเมียเนี่ยเป็นหัวหน้าของลอเรียลอีกทีนึงซึ่งพี่คิดว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าคนที่นับถือเวด้าเนี่ยเขาจะรู้ลำดับขั้นนี้แล้วก็ต้องนับถืออิลูเมียสูงสุดอ่ะนึกออกไหมเพราะอิลูเมียเนี่ยเป็นหัวหน้าของลอเรียลอีกทีนึงนะครับคำถามข้อต่อไปกิลเดอร์อยู่เวด้าแต่กดขี่ประชาชนขนาดนั้นอิลูเมียไม่สนใจเลยเหรอครับอันนี้เนี่ยน้องน่าจะไปเอามาจากข้อมูลของทาร่าใช่ไหมที่แบบคุณลุงกิลเดอร์เนี่ยแบบแกล้งจนทาร่าเนี่ยแปรพักไปอยู่ฝั่งล็อกไฮม์ใช่ไหมซึ่งในส่วนนี้เนี่ยพี่คิดว่าอะไรก็ตามที่อิลูเมียเนี่ยเห็นว่าสิ่งที่กิลเดอร์ทำเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเวด้าพระนางไม่ขัดครับพี่คิดนะว่าอิลูเมียเองอ่ะพระนางไม่ได้สนใจนะว่าชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่ศรัทธาเวด้าจะเป็นยังไงขอแค่พวกนั้นอ่ะทำประโยชน์ให้เวด้าแค่นี้จบต้องแบบมีความเด็ดขาดนิดนึงอะไรแบบนี้นะคำถามข้อต่อไปลอเรียลกับทูเรนเคยเรียนเวทมนต์ที่เวด้าเหมือนกับพวกอิลูเมียวอลคัสหรือเปล่าครับหรือว่ามีพลังมาตั้งแต่เกิดในส่วนของลอเรียลเนี่ยพี่ไม่รู้เลยเพราะว่ามันไม่ได้บอกมานะแต่ว่าในส่วนของทูเรนเนี่ยเขาเนี่ยมีพลังที่เก่งมาตั้งแต่เกิดแล้วก็มีอาจารย์ก็คืออเลสเตอร์ก็อิลูเมียเนี่ยแบบขออเลสเตอร์เนี่ยช่วยแต่อเลสเตอร์ก็คือไม่ได้ช่วยเลยนะเพราะอิจฉาอยู่นะครับกล่าวสรุปเลยพี่คิดว่าคนที่เป็นมนุษย์กึ่งเทพอยู่ที่เวด้าเนี่ยก็ต้องเรียนเวทมนต์เหมือนกันแต่ทูเรนเนี่ยคือซวยหน่อยเพราะอาจารย์ไม่สอนนะฮะแต่เขาก็ no สน no care ว่าเขาเนี่ยเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยคำถามข้อต่อไปจากประวัติของเพน่าลอเรียลหนีอเลสเตอร์มาให้เพน่าช่วยในประวัติมันเขียนว่าลอเรียลโดนจู่โจมครับแต่ถ้าลอเรียลตั้งตัวทันจะสามารถเอาชนะอเลสเตอร์ได้ไหมครับเพราะหลังจากที่ฟื้นพลังเจ๊แกก็รวบตึงส่วนอเลสเตอร์แพ้ไปเลยปลอจู่โจมแปลว่าโจมตีแบบอีกฝ่ายไม่ได้ทันตั้งตัวอันนั้นน่ะจากประวัติของเพน่าเนี่ยพี่คิดว่าที่อเลสเตอร์ชนะ2คนนี้เนี่ยเขาเนี่ยใช้เวทมนต์บวกกับสติปัญญาด้วยตัดสมองออกมาต่อสู้กันเนี่ยลอเรียลอาจจะได้เปรียบก็ได้นะส่งผลให้พอเธอแบบ recover เลือดได้เนี่ยเหมือนอเลสเตอร์เนี่ยหมด max แล้วไงหมดแผนไปแล้วก็เลยแบบแพ้ไปอะไรประมาณนี้คำถามข้อต่อไปเขาบอกว่าเทพแท้ๆไม่มีอยู่บนโลกแล้วแต่ทูเลนมีแม่กับพ่อเป็นเทพแต่ทำไมตัวเขาถึงเป็นกึ่งเทพอะครับคำว่าเทพแท้ๆในโลกอาธานอร์เนี่ยหมายถึงเทพแห่งเทพที่ละทิ้งอาธานอร์ไปนานแล้วดังนั้นคนที่มีความสามารถเทพที่เหลืออยู่เนี่ยจะนับเป็นมนุษย์กึ่งเทพทั้งหมดนะฮะแล้วก็จากประวัติของทูเลนอ่ะพี่คิดว่าเขาเนี่ยเกิดจากพลังอ่ะไม่ได้เกิดจากพ่อแม่ที่เป็นเทพจริงๆนึกออกปะแต่ถ้าใครงงจัด category ง่ายๆก็คือตอนนี้เนี่ยในโลกอาธานอร์เนี่ยไม่มีเทพจริงๆอยู่แล้วนะครับจะมีแค่กึ่งเทพก็คืออิลูเมียทูเรนลอเรียลคำถามข้อต่อไปวิหารแห่งแสงเป็นรูปพีระมิดกลับหัวซึ่งมี3มุมเป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งแต่ละมุมเป็นที่พักของเทพแต่ละคนใช่ไหมครับเห็นมาใน ROV Comic ตอนล่าสุดที่พวกบัตเตอร์ฟลายกำลังจะไปหาไวโอเลตซึ่งทางเข้าที่พักของลอเรียลก็เป็นรูปสามเหลี่ยมโอ้ข้อนี้ตอบยากนะเพราะพี่เนี่ยไม่มีข้อมูลแบบเจาะลึกเหมือนกันว่าในวิหารเมฆที่เป็นสามเหลี่ยมกลับหัวเราไม่รู้นะว่าวิหารของใครอยู่ตรงไหนนะฮะอันนี้เดี๋ยวต้องรอข้อมูลในอนาคตนะครับคำถามข้อต่อไปในประวัติลอเรียลบอกว่า บนสวรรค์ชั้นสูงลอเรียลโผบินด้วยปีกทั้ง 6 แปลว่าลอเรียลนี่ลงมาจากสวรรค์หรอครับแล้วมาเป็นตัวแทนของพระเจ้าอย่างนี้เหรอจากประวัติอ่ะพี่คิดว่านะถ้าตีความให้มันเข้ากับโลกอาธานออ่ะพี่คิดว่ามันเป็นการเปรียบเปรยเพราะลอเรียวเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนของเทพเจ้าอยู่แล้วแต่จริงๆอ่ะจากที่เรารู้กันตอนนี้เนี่ยลอเรียวก็คือเป็นหนึ่งในเผ่ามนุษย์กึ่งเทพนะครับดังนั้นจากที่น้องบอกมาอยู่บนสวรรค์อะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนคนเนี่ยเปรียบเปรยมากกว่าคำถามข้อต่อไปอลิสชวนลอเรียวไปปาร์ตี้น้ำชาแล้วป้าแกจะว่างไปเหรอครับ55หรือว่าไม่เคยไปเลยอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคุณแม่ลอเลี้ยวเนี่ยจะว่างไปหรือเปล่านะครับคำถามข้อต่อไปผมอยากรู้ว่าเพนเนี่ยสามารถสู้ใครได้บ้างและแพ้ใครได้บ้างโอ้คำถามนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับถ้าให้ list ทุกตัวเนี่ยคงจะนานแต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าพวก human ที่ไม่ใช้พลังเวทอ่ะพี่ว่าเพนชนะเกือบหมดเลยยกเว้นพวก big แต่เผ่าอื่นเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับคำถามข้อต่อไปนะครับเพนอยู่คาราโน่ได้ออกไปสู้รบบ้างไหมผมคิดว่าเพนน่าจะแทบไม่มีแพ้หรือชนะเพราะพลังของเพนก็ออกมาไม่ได้เยอะจากตอนจบของเนื้อเรื่องเพนตอนที่มีคนมาบุกคาราโน่เนี่ยเพนก็จะไปช่วยดีแลกนะฮะซึ่งพี่คิดว่าถ้าหากคาราโน่มีภัยเนี่ยเพนก็ต้องสู้เหมือนกันเหมือนในเนื้อเรื่องที่บอกแต่ว่า detail เนี่ยมันยังน้อยอยู่เอาเป็นว่าถ้าตอบคำถามน้องตรงนี้เนี่ยได้ออกรบครับถ้าหากคาราโน่มีภัยเอาแบบนี้ดีกว่าคำถามข้อต่อไปฮีโร่คนไหนนิสัยแรงอะครับพี่เคยทำอยู่นะสาวแรงนะลองไปดูได้นะซึ่งถ้า list ความแรงอ่ะพี่คิดว่าคนหนึ่งที่อยู่ในหัวออกมาเลยก็คือนาทายาเพราะประวัติเนี่ยแรงจริงครับอีกคนก็คือคีร่าประวัติแรงเหมือนกันนะฮะน้องลองไปดูได้อันนั้นพี่ list ไปหลายตัวเหมือนกันนะครับในคลิปนั้นคำถามข้อต่อไปพี่คะทำไม skin ไวโอที่เป็น skin เจ้าสาวถึงไม่มีคู่อะคะอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะซึ่งไวโอเนี่ยเป็นตัวที่แบบมี skin พร่ำเพรื่อมากไงเป็นลูกรัก GM ดังนั้นเขาอาจจะไม่ได้มีเหตุผลมากในการออก skin อะแค่แบบเอาตัวนี้มาใส่ skin ที่แบบคิดว่าคนอยากจะซื้อเลยประมาณนี้เพราะพี่ไม่รู้เลยนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่มีคู่นะฮะหรือ skin เจ้าบ่าวยังไม่ออกหรือเปล่ากำลังเลือกอยู่ว่าใส่ให้ใครดีอะไรหรือเปล่าต้องรอดูนะครับคำถามข้อต่อไปทำไมหน้าเข้าอาธานอแบบเก่าถึงเป็นลิเลียนาอันนี้น้องน่าจะหมายถึง map ใช่ไหมที่มุมขวาล่างมันจะเป็นรูปลิเลียนาซึ่งถ้าหากน้องๆได้ไปศึกษาประวัติของลิเลียนาเนี่ยจะรู้ว่าเธอเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วก็แบบเติบโตมาเรื่อยๆเก็บเกี่ยวความรู้มาเรื่อยๆซึ่งการที่ลิเลียนาไปอยู่ในมุมขวาล่างตัวนั้นนะมันเหมาะนะเพราะว่าเหมือนลิเลียนาเนี่ยจะรู้ข้อมูลทั้งหมดใน map ของโลกอาธานอเลยอะไรประมาณนี้คำถามข้อต่อไปในข้อมูลลับกาลีบอกว่ากาลีมาจ้าวีล่าอิลูเมียเป็นสี่พี่น้องสุดสวยและลิเลียนาไปไหนลิเลียนาไม่มีเพื่อนหรออันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาไม่รวมลิเลียนาแต่ว่าถ้าเราจัด category เนี่ยจะเห็นได้ว่าสี่พี่น้องสุดสวยเนี่ยจะเป็นมนุษย์กึ่งเทพทั้งหมดแต่ลิเลียนาเนี่ยเหมือนเข้าไปทีหลังแล้วร่างแรกของลิเลียนาเข้าไปเนี่ยเป็นจิ้งจอกตัวเล็กนะเธอเนี่ยเพิ่งไปแปลงร่างสวยตอนเห็นอิลูเมียที่เวด้านะฮะดังนั้นไม่แปลกที่ลิเลียนาเนี่ยจะไม่อยู่ใน category สี่พี่น้องสุดสวยแล้วก็พี่คิดว่าลิเลียนาน่าจะมีเพื่อนนะมีเพื่อนอยู่บ้างนะที่เวด้าแล้วก็มีเพื่อนคนสำคัญก็คือจิ้งจอกเก้าหางตัวใหญ่คำถามข้อต่อไปอิลูเมียเป็นอันดับ2ตลอดอันดับ1คือวอลคาร์ดอันดับโลคือมาหลอกมาจ้ากาลีลิเลียนาวีล่าอยู่อันดับที่เท่าไร โอ้อันนี้ตอบยากนะฮะต้องเรียงความฉลาดเอาเป็นว่าอันดับ1วอลคาร์อันดับ2อีลูเมียใช่ไหมอันดับ3พี่ว่าวีล่ามาจ้ากาลีนะครับแล้วก็ลิเลียนาแล้วก็มาหลอกรั้งท้ายอันนี้จัดแบบกาวๆนะอย่าอะไรมากนะฮะคำถามข้อต่อไปถ้าลิเลียนาอยู่เวด้าลิเลียนาจะเป็นวิสุทธิชนหรือเปล่าเป็นไปได้นะเพราะวิสุทธิชนเนี่ยมันเป็นชนเผ่าอะไรก็ได้ที่เวด้าเนี่ยให้พลังแล้วขึ้นมาทำงานให้นะฮะคำถามข้อต่อไปถ้าลิเลียนาอยู่เวด้าจะมีบทบาทอะไรโหเป็นได้หลายอย่างเลยนะอาจจะเป็นวิสุทธิชนที่คอยทำภารกิจเหมือน Light Follower ก็ได้เป็นทหารหน่วยข่าวกรองก็ได้ว่าเธอเนี่ยแปลงร่างได้อะไรเงี้ยทำได้หลายอย่างนะฮะหรือเป็นนักปราชญ์เหมือนอิกนิสก็ได้เพราะลิเลียนาเนี่ยชอบเก็บเกี่ยวความรู้และอยู่มานานทำได้หลายอย่างจริงๆคำถามข้อต่อไปทำไมลิเลียนาถึงได้เป็นครูที่คาราโน่ได้อันนี้เนี่ยพี่ไม่แน่ใจเหตุผลชัดเจนนะแต่ว่าด้วยนิสัยของลิเลียนาเนี่ยเธอเนี่ยเดินทางไปด้วยอาธานออยู่แล้วแล้วก็แบบเคยเป็นทหารของสหพันธรัฐอิสระเป็นหน่วยข่าวกรองด้วยดังนั้นในส่วนที่เธอมาเป็นครูที่คาราโน่เนี่ยมันมองได้หลายแบบนะอาจจะทำงานเป็นข่าวกรองหรือว่าเป็นการปลอมตัวอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นงานที่เธอชอบก็ได้เพราะลิเลียนาเนี่ยเก็บเกี่ยวความรู้เยอะถ้าใครรู้อะไรเป๊ะๆก็สามารถบอกมาได้นะครับคำถามข้อต่อไปเป็นไปได้ไหมที่ลิเลียนาอาจจะเกิดไม่ทันต้นไม้โลกแต่เป็นจิ้งจอกที่เป็นเพื่อนลิเลียนาหรือเปล่าเพราะเป็นอาจารย์สอนเดี๋ยวข้อนี้พี่ไม่เข้าใจคำถามนะอันนี้ขอบอกน้องๆทุกคนนะน้องคนที่พิมพ์ Q&A มาเนี่ยพิมพ์เสร็จน้องลองอ่านก่อนเพราะบางคนเนี่ยแบบอาจจะเรียงประโยคงงนะเหมือนอันนี้พี่ไม่เข้าใจว่าถามอะไรนะขอข้ามนะฮะคำถามข้อต่อไปลิเลียนาพอจะสู้ใครได้บ้างโอ้เยอะมากเพราะลิเลียนาเนี่ยอยู่มานานเคยไปเรียนที่เวด้ามีพลังเวทอะไรอย่างเงี้ยสู้ได้เยอะ human เนี่ยเทียบได้กับหมดเลยนะฮะคำถามข้อต่อไปถ้าลิเลียนาอยู่เวด้าพี่คิดว่าเวด้าจะน่ากลัวกว่าเดิมหรือเปล่าพี่คิดว่าลิเลียนาไม่ได้มี potential ขนาดนั้นนะแต่ว่าก็เป็นกำลังเสริมที่ดีไม่ถึงขั้นที่แบบมีลิเลียนาเนี่ยเวด้าจะแบบเวอร์วังอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นนะครับและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะถ้าเซฟิร่าเกิดที่เวด้าพี่คิดว่าเซฟิร่าจะแข็งแกร่งไหมโอ้แข็งแกร่งครับแข็งแกร่งอยู่แล้วนะฮะเพราะด้วยความที่เซฟิร่าเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดแบบ100ปีจะมี1คนและมีทักษะมีเวทพลังเวท ดังนั้นนะคนอย่างเซฟิล่าอยู่ที่ไหนแข็งแกร่งหมดนะฮะโชคดีของเผ่า human บอกเลยที่ได้เซฟิล่าขึ้นมาแบบกอบกู้สถานการณ์นะครับตั้งสภาเวทมนต์ขึ้นมาแล้วตั้งโรงเรียนคิดดูสิคนคนเดียวแบบน่ารักขนาดนี้ไม่หลงรักได้ยังไงนะครับคลั่งรักแล้วหนึ่งคลั่งรักแล้วหนึ่งเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q&A part ที่34นะครับแต่ละคำถามก็คือแซ่บๆสนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็คำตอบที่พี่ตอบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวบอกข้อมูลที่รู้ถ้าอะไรผิดก็สามารถแก้มาได้ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะแล้วคราวหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต้องคอยติดตามวันนี้พี่ไปแล้วสวัสดีครับ